สงกรานต์ซิ่ง ดิ่งสะพานดับ สังเวยวันไหลบางแสน 57
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับดิฉันวาสนาชอบชื่น พร้อมกับรายการชลประเด็นอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นสัปดาห์เทศกาลสงกรานต์ของชาวไทย และในทุกๆครั้งเราก็จะได้พบเห็นกับเหตุการณ์ที่เป็นข่าวเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรืออาชญากรรม ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จากทุกๆภาคส่วนนะคะ จะร่วมกันวางแผนป้องกันและเตรียมรับมืออย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถแล้ว แต่ก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันให้เราได้พบเห็นอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ค่ะ
กระบะไปเล่นสงกรานต์วันไหลวันสุดท้ายที่บางแสนแล้วปรากฏว่าถูกปาดหน้า ตกสะพาน ตำรวจโรงพักเสม็ดชลบุรีรับแจ้งรถตกสะพานต่างระดับบริเวณสะพานห้วยกะปิ
ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ เป็นข่าวโด่งดังตามสื่อต่างๆ ในช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมา และเหตุการณ์นี้เองได้เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีของเรา ซึ่งได้สร้างความสยดสยองเป็นอย่างมากกับผู้ใช้รถใช้ถนน ในละแวกสะพานต่างระดับห้วยกะปิ หรือที่คนชลบุรีคุ้นเคยกันในชื่อ สะพานเลี่ยงเมืองหน้าห้างเซ็นทรัลชลบุรี
จุดเกิดเหตุคือตรงนี้เลยช่องร่องกลางระหว่างตรงนั้นนะครับ ลักษณะการตกลงมาอยู่เป็นตะแคงข้าง คือด้านท้องจะหันมาอยู่ฝั่งเรานะครับ แล้วก็ด้านหัวของรถน่ะจะหันไปอยู่ข้างขาเข้าเมืองนะครับ
นี่คือรถต้นเหตุ
รถคือต้นรถต้นเหตุที่ตกมาจากข้างล่างนะครับ ลักษณะคานปูนจะฝังเต็มเลนเลยครับ เต็มเลนตั้งแต่เลนนี้เลยครับ เหลือแค่ช่องทางซ้ายสุดช่องทางเดียวที่วิ่งได้นะครับ มอไซค์จะชนช่องนู้นครับ ช่องที่2เลนที่2แล้วก็มอไซค์รถมอไซค์เนี่ยจะกระเด็นไปอยู่ตรงนู้นเลนที่2นะครับ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็น คันที่โดนคันปูนทับนะครับ เป็น All New นะครับป้ายแดงจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ทางขึ้นนะครับ ตรงที่สีตะเปพ่นไว้นะครับ คือลักษณะที่โดนแล้วลักษณะเฉื่อยที่อยู่ระหว่างการจอดเขาจะไปจอดตรงนู้นพอดี ผู้บาดเจ็บจะอยู่ตรงนั้นทั้งหมด ลักษณะจะเป็น หลังคาเนี่ยโดนกดทับมาทั้งหมด แล้วก็ คานปูนบางส่วนเนี่ยที่ผม ได้ซักถามนะครับ คานปูนบางส่วนเนี่ย ที่ มันไปโดนแบบคนที่นั่งข้างหลังอ่ะคนโดนที่เด็กเสียชีวิตคนนั้นอ่ะโดนเต็มๆเลยโดนลักษณะแบบฟาดเต็มๆเลย
จากการรายงานเหตุการณ์ทางรายการได้ทราบว่าเมื่อเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีของวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันสงกรานต์หรือเป็นวันไหลของชาวบางแสนนั่นเอง ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์กระบะพลัดตกสะพานต่างระดับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมังกร มูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์จึงได้รุดไปยังที่เกิดเหตุทันที พร้อมเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเร่งด่วน เพราะจากเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเป็นจำนวนมาก
ลำดับเหตุการณ์นะครับประมาณวันนั้นประมาณ5 ทุ่มประมาณ5 ทุ่ม 10รับแจ้งนะครับว่ามีรถเนี่ยตกสะพานต่างระดับห้วยกะปินะครับรับแจ้งจากศูนย์กู้ชีพชลบุรีเข้ามานะครับเราก็จัดอาสาสมัครมาตรวจสอบมาถึงปุ๊บเนี่ย คือผมก็มาเป็นทีมแรกๆที่เข้ามานะครับมาถึงเนี่ยมาตรงนี้นะครับเป็นลักษณะเนี่ยรถกระบะ ดีแม็ก4ประตูนะครับ ตกมาลงมาจากข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีคานปูนซึ่งมีลักษณะจากฝั่งนู้นถึงฝั่งนู้นนะครับ หล่นลงมา ด้วยพร้อมรถนะครับแต่รถลงมาลักษณะตะแคงข้าง นะครับตะแคงข้างแล้วก็จะมีด้านล่างเนี่ยจะมีมอไซค์1คันที่ล้มอยู่กลางถนนนะครับแล้วก็จะมี อีซู All New ป้ายแดงอีก1คัน อีซูป้าย All New ป้ายแดงเนี่ยลักษณะจะเป็น โดนคานปูน
การตกมาทับ
ใช่ครับใช่คานปูนที่หล่นมาพร้อมรถนะครับที่รถชนจากด้านบนน่ะหล่นมาทับ อีซู All New ป้ายแดงนั้นซึ่งมี คนอยู่ด้านหลังซึ่งกลับมาจากเล่นลงสงกรานต์ที่บางแสนวันไหลนะครับ มีอยู่ประมาณ 7-8 คนได้รับบาดเจ็บหมดเลย
อยู่ตรงนี้ที่โดนคานปูน
ใช่คานปูนอยู่ตรงนี้ครับคานปูนอยู่ตรงนี้เลยลักษณะจุดตรงป้ายเขียวเลยนะครับป้ายเขียวตรงนี้เลย All New เนี่ยโดนคานปูนทับตรงนี้แล้วก็ ช่วงแบบรถไหลจะไปจอดอยู่ตรงทางขึ้นตรงนั้น
ครับ
นะครับลักษณะรถก็จะเป็นหลังคายุบลงมา
ในส่วนของรถที่ตกลงมาตรงนี้ครับเป็นไง
รถที่ตกลงมาจะมีผู้บาดเจ็บ2คนด้านในเป็นรถ
เป็นรถอะไรครับ
Isuzu D-Max อีซู D-Max นะครับสีน่าจะเป็นสีบอลทองถ้าจำไม่ผิด เป็นอีซู4ประตูมีคนขับ1คนแล้วก็คนนั่งข้าง1คนคือเป็นผู้หญิงนะครับลักษณะอยู่ตะแคงข้าง นะครับตะแคงข้างกระจกทั้ง4บานแตกหมดเลย นะครับแล้วก็ลักษณะของผู้หญิงเนี่ย รถตะแคงข้างใช่ไหมครับ คอของผู้หญิงเนี่ย ไปหนีบกับหัวเบาะ ซึ่งหัวเบาะเนี่ย มันจะมีหลังคาที่ยุบ ที่ยุบตัวที่
อยู่ตรงว่าครับ
ใช่บีบแล้วบีบระหว่างคอผู้หญิงกับเบาะเนี่ยคือคอผู้หญิงเนี่ยจะติดอยู่ตรงเบาะพอดีเลย
ครับ
แล้วขณะที่เข้าไปถึงที่แรกเนี่ยคือหน้าผู้หญิงเนี่ยเขียวซีดแล้ว แล้วก็ผู้ชายเนี่ยจะโดนช่วงประตูหนีบอยู่หน่อยนึงแล้วก็พวงมาลัยที่ อัดทับเข้ามากดทับอยู่ประมาณช่วงขาหน่อยนึงนะครับ คันนี้จะเป็นลักษณะ การบาดเจ็บจะเป็น2คนแล้วก็มอเตอร์ไซค์นี่จะมีคนเจ็บเป็นชาย1ราย อาการบาดเจ็บก็จะมีคางถลอกแล้วก็ฉีกที่ น่าจะเป็นโหนกแก้มนะครับแล้วก็ขาหักนะครับแล้วก็ออนิวที่โดนคานปูนทับมา เจ็บทั้งหมด7คน นะครับจะมีสาหัสคนหนึ่งเป็นเด็กอายุ18ลักษณะโดนคานหล่นมาเต็มๆเลย นะครับโดนมาเต็มๆแบบเหมือนเต็มๆศีรษะเลยแต่คือเหมือนว่า แบบลักษณะเฉียดอะพี่ไม่ได้โดนแบบทับแล้วแบนอย่างนั้นโดนลักษณะแบบกระแทก แล้วเหมือนว่าปะทะออกไปเลย
ในวันนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ผู้บาดเจ็บทั้งหมดที่วันนั้นนำส่ง10คน ครับผม10คนเสียชีวิตที่รพ.1คน คือซึ่งเป็นหญิงที่มาจาก D-Max คันนี้
รถต้น
รถต้นเหตุครับที่ตกลงมานะครับก็คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล1คน
ครับ
แล้วก็เมื่อวันที่22เมื่อวาน นะครับ เด็กอายุ18ที่มาจากออนนิวป้ายแดงที่โดนคานปูนทับ เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานอีก1คนสรุปแล้วบาดเจ็บทั้งหมด10คนเสียชีวิต2คน แยกเป็นชาย5หญิง5นะครับ
ได้
จากการสอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเสม็ดจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับทางรายการว่า เหตุการณ์นี้ยังอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายซึ่งไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ได้มากนัก แต่จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนที่สุด โดยต้องรอการให้ปากคำจากทุกคนก่อนแต่เนื่องจากเหตุการณ์นี้ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นจำนวนมากจึงยังคงต้องรอให้ผู้ประสบเหตุหายจากการพักฟื้นเสียก่อนทางเจ้าหน้าที่จึงจะสามารถดำเนินการสอบสวนในคดีนี้ต่อไปได้ คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดลงนะคะคุณผู้ชมคะทางรายการชลประเด็นจะติดตามเหตุการณ์นี้ต่อไปค่ะ และทางรายการขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และขอให้ผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บนะคะหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วไวค่ะวันนี้รายการชลประเด็นหมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการชลประเด็นได้ทางช่องชลบุรีชาแนลออกอากาศครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดชลบุรีวันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันวาสนาชอบชื่นพร้อมด้วยฝ่ายผลิตรายการลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ